I know it is hard here, but keep going. You are my part. I always look at your back and say, almost there, my love. And says, this is another test for you to go up. And says, what is manifesting right to your life is from your subconscious. Let it manifest to have more space. And say, I always love you. You always pass mytwinflame. ฉันรู้ว่ามันยากที่การใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ แต่ว่าไปต่อนะคะ เธอเป็นส่วนหนึ่งของฉัน ฉันน่ะคอยอยู่ข้างหลังเธอเสมอ และพูดว่าใกล้ถึงแล้วนะที่รักของฉัน และพูดว่าอันนี้สิ่งนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนี้เป็นเพียงแค่บททดสอบอีกบทหนึ่งสำหรับเธอที่จะก้าวขึ้นไป และพูดว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับชีวิตของเธอนั้นมาจากจิตใต้สำนึก สิ่งเหล่านี้ถูกสะสมมานาน มาหลาย มาหลาย มาหลายชาติ ปล่อยให้สิ่งเหล่านี้ได้แสดงตนออกมา แล้วเธอก็จะได้มีพื้นที่มากขึ้น และพูดว่าฉันรักเธอเสมอ และเธอก็จะผ่านพ้นสิ่งเหล่านี้ไปเสมอ mytwinflame.